รออะไรมันคุยกันเมื่อคืนตีสองห้าสิบใบไม่ปลด limit หลบ JAK มึงลบไม่ลบมึงลบไม่พ้นหรอกกูไปเอาไอ้เดี๋ยวไปเอาตามตามเกมหัวซุกหัวซุนก็ได้ลายต่อไปหัวซุกหัวซุนไอ้ซุกซุนต่อไปเป็นลายมึงแล้วเด็มันมันเลยหามันหนีไปเล่นลี่แล้วเดี๋ยวลิงเดี๋ยวลุงปวดหัวลุงไปเล่นเกมยิงปงยิงปืนที่กูไม่อยากให้ลุงกูไปยิงปืนลุงกูหิวลาบอ่าใช่ครับเขามาแบบพูดกวนส้นตีนอ่ะเขาคุยคนเดียวอ่ะเขาเขาคุยคนเดียวนะตอนแรกอ่ะเขาคุยกับใครไม่รู้ว่าแต่จะจะสื่อถึงพวกผมอ่ะใครดูก็ดูออกอ่ะ
รอตั้งนานพี่ต๊อด
ไม่พี่บอกไปกินข้าวแป๊บนึงแล้วพี่มาปุ๊บพวกเองห่างกันไปหมดเลย
ไม่ผมอยู่ยันนั่นนะพี่ก็ไม่อยู่
อยู่ยันไหน รออะไรมันคุยกันเมื่อคืนตีสองห้าสิบใบไม่ปลด limit หลบ JAK มึงลบไม่ลบมึงลบไม่พ้นหรอกกูจะล้อมันก็ดีแล้วให้มันเล่นไปเถอะเจเอตอรี่อ่ะเป็นนั่งเปื่อยกันนะไก่วาลินอ่ะกูไปเอาไอ้เดี๋ยวไปเอาตามตามเกมหัวซุกหัวซุนก็ได้ลายต่อไปหัวซุกหัวซุนเนี่ยไอ้ซุกซุนต่อไปเป็นลายมึงแล้วเด็กมันมันเลยหามันหนีไปเล่นลี่แล้วต่อไปก็เป็นลายมึงแล้วน้องฮ่าฮ่าฮ่าทำไมกูไม่เบิกแท็กมาวะมึงนอนยังนอนแล้วผมนอนแล้วสตาเวลากูมาน่ะมึงไอ้เหี้ยตามีเรื่องทุกวันเลยว่ะช่วงนี้เข้าเมืองมาปุ๊บพร้อมปะทะตลอดเลยลุงมาลุงจะได้ไม่เปื่อยเดี๋ยวลิงเดี๋ยวลุงปวดหัวลุงไปเล่นเกมยิงปงยิงปืนที่กูไม่อยากให้ลุงกูไปยิงปืนลุงกูหิวลาบหิวลาบเลือดลุงมาวันไหนพี่ตาอ๋อลุงมาวันที่หนึ่งมั้งครับเวทเวท
ว่าไงพี่
บ้านนะบ้านนะ
โอเคพี่โอเค
ไอ้วินมึงฟาร์มอะไรเนี่ยน้องตอนเนี้ย
ทำรอบเมืองกับโอลีพี่ตีลิง
โอ้ขยันจัดเลยนี่น้องได้ข่าว
ผมฟาร์มผมพี่ฟาร์มผมไม่ได้เข้าเลยผมฟาร์มแบบช่วงมืดๆอ่ะแล้วก็ถึงถึงบ่าย
รวย รวยรวยแล้วมั้ง
ไม่รวย
พอดีมีข้าวเหนียวอยากจิ้มลาบใช่ครับตอนนี้ผมอยากจิ้มลาบงั้นผมไปไลน์ต่อไปเอาหัวซุกหัวซุนต่อเลยนะผมไปเอาไอ้หัวซุกหัวซุนต่อเลยนะ เอาหัวซุกหัวซุนต่อเลยแหละ ดีครับหมอมาแล้วหมอไหน
ยังไงเนี่ยพี่ต๊อดแล้วสาวคนนั้นนะพี่ต๊อด
ไม่ได้ติดต่อเลยโอ้แต่แต่ว่าแต่ว่าเต็มร้อยให้ร้อย
อ๋อ
เต็มร้อยให้ร้อย
แล้วทำไมพี่เมื่อวานเหมือนพี่ไม่อยากคุยกับเขาเลย
ง่วงเมื่อวานนี้โอ้โหไม่ได้นอนเลย
เขาก็จัดเลยไอ้พวกไอ้นั่นก็ไปเลย
พวกไหน
ตอนพี่ไปไง
มึงก็เดี๋ยวมึงก็สองหนึ่งอีกอะพี่สองหนึ่งก็ค่อยเคลียร์ทีเดียวไงเหมือนเดิมไงครับ มันก็วนลูปอยู่อย่างเงี้ยมาดิ เขามาสามทุ่มนี่ แต่คนนั้นพี่เลิกคุยแล้วนะคนนั้นพี่เลิกคุยแล้วนะ
ไปเลย คนหัวดำอ่ะ
ใช่
ดีแล้ว
ในไฮไลท์มีแต่ตัวมาร้องกูฮาจริงมันร้องอยู่แล้ว
แล้วนี้นอนมาเต็มไหม
อะไรนะ
นอนมาเต็มไหม
โอ้เต็ม max เต็ม max พอหลังเที่ยงคืนพอไม่ได้เล่นอะไรปุ๊บพี่ไปลงไปปุ๊บหลับเลย
พี่ตื่นมากี่โมง
สี่โมงเย็นแล้วก็หลับต่อ ตื่นมากินน้ำอะไรแล้วก็ดูหนังแป๊บนึงแล้วก็หลับอีก แล้วอาหารไปหาอาบน้ำชิวๆโดนน้ำอยู่อยู่ในน้ำ เฮ้ยแต่แต่คนเมื่อวานอ่ะคนที่ชื่อซินเจียอะไรเนี่ย เต็มร้อยให้ร้อยจริงๆนะไอ้แฟงไอ้แฟงไปหาที่เด็ดมาให้ ดีกว่าน้องคนนั้นอีกไอ้น้องอีผมดำอ่ะ นี่นางงู มันถ่ายอะไรของมันอะ
อืม
เมื่อวานนี้มันไม่ฟ้องซีซีหรอ
วอร์มที่สี่
มันฟ้องว่าอะไรแล้วเรากระทืบมันอะนะ
ใช่
อยู่ไหนในโลเว
มันอยู่ไหนอะมามาหน้าสอนอดิ ใครนินทากูวะมึงว่าตอนเนี้ย
เปลี่ยนเผาอะไร
ควักปืน
ฮัลโหลครับ
มันใจดีซีไหม
อันนี้ใช่ทีซีป่ะครับ
ได้
เมื่อวานเมื่อวานนี้ไอ้แก๊งบาร์บีคิวเขาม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 าถามทีซีเรื่องอะไรเหรอครับ
เมื่อวานเขามี story ครับ
ไม่เขายังไม่มีเนี่ยตอนนั้นอะ สี่ทุ่มห้าทุ่มอะนะ
เขามาคุยกับพี่โน เรื่องมาเล่นเล่นกับวาเลน วันพรุ่งนี้ตอนตีสองครึ่งอ่ะ
ก็ตีสองครับเขามีมี
ตีสองเหรอ
ใช่ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอะครับใช่ป่ะไอ้เวทกี่ทุ่มอะน้องสามทุ่มสี่ทุ่มอะครับ สองสามทุ่มอะ
จำ เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้ บี บี ซี ได้มาคุยอะไร ไว้หรือเปล่าได้ฝากเรื่องใครไว้เปล่า มีปะไอ้ป๊อก
น่าจะมีนะครับเรื่องปากดีอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรปากดีอะไรสักอย่างอ่ะพอมาไหม เจ เค มาถาม มีไหม ไม่รู้เรื่องเหรอ เดี๋ยวดูกัน
ไหนคนดูมั่ว
ให้แป๊บนึง
สรุปคนดูมั่วใช่ไหมนี่ ทักษิณชินนอนวัน เฮ้ยขอบคุณครับน้องแชทเสียวเฮ้ยขอบคุณครับ แล้วผมถามได้ไหมครับว่าบาร์บีคิวเขามีแก๊งมีเรื่องอะไรกันกับอีกแก๊งอะครับ
เขามีตีกันครับ
เรื่องอะไรอะครับที่ตีกัน
อ่า บี บี ซี ไปยิงไอ้วาเลนตอนมี story ครับเขาก็เลยซื้อเรื่องกัน ตอนที่
วาเลนซื้อเรื่องเหรอครับหรือว่าอะไร
อ่าวาเลนซื้อเรื่องครับ เออเออมันไม่มีอ่ะในเรื่องประจำวันมันก็ไม่มีอ่ะ เออ ไอ้แล้วก็เรื่องที่ บี บี ซี แจ้งอะไรปากดีมันไม่มีอ่ะผมดูในไม่ในชีตแล้วไม่มีใครจดบันทึกประจำวันไว้อ่ะ
อ้าว เว้นยังไงเนี่ย
ได้ฝากได้ฝากใครไว้ไหมอ่ะจำได้ไหมทีทีคนไหนอ่ะ
เว้นยังไงเนี่ยน้อง มาไวทุกวันนะครับพี่มารีติดตาม
เราต้องเรียกใครวะเมื่อวานอะ
ครับ วันนี้มันมาฟ้องใครอ่ะ
จำได้ไหมทีทีทีผมสีอะไร
เมื่อวานนี้เขาร้องไห้มาฟ้องอะครับเห็นน้องบอกอะครับ
ไอ้ตอบไหม
เขาร้องไห้งองแงมาฟ้องทีซีอ่ะ
ไอ้แบบนั้นเลย
ได้ระดับปะในวอ
ถ้าถ้าจำลักษณะทีซีได้ผมก็จะได้ชีตว่าจะได้ไปถามเขาตรงๆเลยเพราะว่ามันไม่มีในชีตอ่ะผมก็ตามเรื่องให้ไม่ได้
ไม่เล่นเล่นเลย
แต่มันมี <laughs> เอายัง
ไม่รู้
ยังไงครับเนี่ย
ไม่หมายถึงว่าจำดีซีคนที่มาแจ้งได้ไหม
ไม่พวกผมยังมี protect อยู่ป่ะดูดูให้หน่อยได้ไหม
ได้ตาม หนี
โอเคครับอ้าวเวทยังไงเนี่ยน้อง เวท
เจเคมีโปรเทคใช่ไหม
รุดแล้ว
นี่ครับแต่เมื่อวานเขาเขาเขาบอกว่าพวกผมโดนโดนปลด
แล้ว
protect อะ
เมื่อวานเขาไปแทงแทง บี บี ซี นี่ หลุดแล้วใช่ไหม อ๋อ หลุดแล้วครับ เจ เค ไปแทงเมื่อวานมีมีแจ้งอันหนึ่งที่ B B B ไอ เจ เค ไปแทง บี ซี ใช่ไหม
อ่าใช่ครับเขามาแบบพูดกวนส้นตีนอ่ะเขาคุยคนเดียวอ่ะเขาเขาคุยคนเดียวนะตอนแรกอ่ะเขาคุยกับใครไม่รู้อะแต่แต่แต่สื่อถึงว่าผมอ่ะใครดูก็ดูออกอ่ะสมมุติว่ายืนอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ได้คุยในวอลคุยในวอลมันต้องแหงนคอใช่ป่ะตอนแรกเขาคุยคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกว่าฮะพูดอะไรนะ
ใช่ใช่ อ่า อ่า อ่า
แบบคุณกวนกวนส้นตีนอ่ะเหม็นเหี้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
ออกก่อนไหมพี่ต๊อด มันจะไม่ทันแล้วนะ
ตัวเหี้ยอะไรมาแถวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาค่อยกดวอลอะไรอย่างเงี้ยทีหลังเงี้ยเหมือนกวนส้นตีนอ่ะ
แล้วเมื่อวานได้คุยคุยกันหรือยัง เจ เค กับ บี บี ซี อ่ะ
ยังเลยครับ
ยังเลยเหรอ
เดี๋ยวรอเขาเล่นก่อนก็ได้ครับ เขาน่าจะซุกซุนอยู่ครับ
โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวผมมานะ
ได้ได้ได้